ครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนโหลดนะครับ เข้าไปเลยนะครับไอ้นี่ถ้ามันจะมีให้แบบนี้นะถ้ามีเบราว์เซอร์ให้กดเฉพาะครั้งนี้ บอส ราคานี้นะบอสแล้วก็ เร็ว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  ใช้สมัครเน็ตเอาเอ้ยใช้ไฟฟ้าหรือสมัครเน็ตเอาก็ได้แล้วกดดาวน์โหลดนะ พอกดดาวน์โหลดปุ๊บรอมัน รอมานั่น เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเอง เร็วสิ นะครับ รอเปิดนะบอส อ่ะ โหลดดิ ตีนชะมัดเลย พอโหลดเสร็จแล้วนะ ว่าเราโหลดเสร็จแล้วเราเข้าไปในนี้ ไฟล์ส่วนตัวนะครับ ก็ให้ทำแบบนี้เข้าไปที่ดาวน์โหลดเลยไม่ใช่ เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะแต่ของกูมามันโหลดในนั่น พอเข้าไปที่ดาวน์โหลดเสร็จก็ เนี่ยเห็นไหม Minecraft 0.9.5 เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ ก็เข้าไปที่ Minecraft 0.9.5 เลยนี่ ก็กดติด ตั้ง กดติดตั้ง แล้วก็มันจะให้มีกด SD ก็กดตกลงอย่างนี้เสร็จ นะบอส จบ